สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูยุพินกุศลจิตนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายค่าประมาณตอนที่ 2 นะคะ วันนี้คุณครูมีจำนวนมาให้นักเรียนพิจารณานะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาพิจารณาจำนวน คุณครูจะทบทวนเกี่ยวกับค่าประมาณเต็ม 10 ที่เราเรียนไปแล้ว จากชั่วโมงที่แล้วก่อนนะคะ ค่าประมาณเต็ม 10 ก็จะเริ่มจาก 0 นะคะ อยู่ระหว่าง 0 ถึง 10 นะคะ ถ้าเริ่มจากเลข 1 2 3 4 จะอยู่ใกล้ 0 มากที่สุด เพราะฉะนั้นค่าประมาณตรงนี้จะเป็น 0 นะคะแต่ถ้าเป็นเลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 จะอยู่ใกล้กับจำนวน 10 มากที่สุด เพราะฉะนั้นค่าประมาณของ 5 6 7 8 9 ก็จะเป็นค่าประมาณใกล้เคียงเต็ม 10 นะคะ ให้นักเรียนพิจารณาจำนวน 278 นะคะ เสร็จแล้วเรามาดูกันว่าค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวนเต็ม 10 278 คือจำนวนใด ลองคิดดูนะคะ เมื่อกี้ทวนให้แล้ว โดยดูที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือเลข 8 เลข 8 อยู่ใกล้เลข 10 หรืออยู่ใกล้เลข 0 นะคะ ดูนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงของจำนวนเต็ม 10 278 ก็คือ 280 สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะเลข 8 หลักหน่วยมีค่าใกล้เคียงกับเลข 10 นะคะ ต่อไปมาดู ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยจาก 278 ถ้าเป็นเต็มร้อยให้นักเรียนดูที่หลัก 10 หลัก 10 ก็คือเลข 7 นะคะ มีค่าเท่ากับ 70 ถามว่า 70 อยู่ใกล้ร้อยหรืออยู่ใกล้ 10 คำตอบนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงเต็มร้อยของ 278 ก็คือ 300 นะคะ สาเหตุที่เป็น 300 เพราะว่า 70 มันอยู่ใกล้กับร้อยแล้วนะคะ ดังนั้น 70 จึงเปลี่ยนเป็น 100 บวกกับ 200 ข้างหน้าก็เป็น 300 นะคะ ต่อไปมาดูอีกจำนวนหนึ่งนะคะ จำนวน 2,557 ให้นักเรียนดูค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ว่าคือจำนวนใด ก็เหมือนเดิมนะคะ ค่าประมาณเต็ม 10 ให้ดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข 7 อยู่ใกล้ 10 หรืออยู่ใกล้ 0 ได้คำตอบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณใกล้เคียงเต็ม 10 ของจำนวน 2,557 ก็คือ 2,560 นะคะ เลข 7 เพิ่มมา 1 10 บวกกับ 50 กลายเป็น 60 คือ 2,560 นะคะ ต่อไปดูจำนวนเต็มร้อยของ 2,557 ดูที่หลัก 10 คือเลข 5 นะคะ มีค่าเท่ากับ 50 ถามว่าอยู่ใกล้ร้อยหรืออยู่ใกล้ 10 นะคะ เลข 5 เราบอกไปแล้วว่าให้อยู่ใกล้กับหลักร้อยนะคะ ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงเต็มร้อยของ 2,557 ก็คือ 2,600 นะคะ เปลี่ยนจาก 5 นะคะ 50 เป็น 100 บวกกับอีก 500 เป็น 600 นะคะ ต่อไปมาดูค่าประมาณใกล้เคียงเต็มพันของ 2,557 ถ้าเป็นเต็มพันให้นักเรียนพิจารณาที่หลักร้อย ตอนนี้มีอยู่ 500 500 นะคะ ก็จะมีค่าประมาณใกล้เคียงกับ 1,000 นะคะ ดังนั้น 500 ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น 1,000 ค่าประมาณใกล้เคียงเต็มพันของ 2,557 ก็คือ 3,000 นะคะ คุณครูก็มีจำนวนมาให้นักเรียนดูอีกรอบนะคะ นั่นคือจำนวน 667,867 นะคะ จากจำนวนดังกล่าว มาดูค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นกันนะคะ ว่าคือจำนวนใด ถ้าเป็นค่าประมาณเต็มหมื่นให้นักเรียนพิจารณาที่หลักพันนะคะ หลักพันก็คือ 7,000 ถามว่า 7,000 อยู่ใกล้กับหมื่นหรืออยู่ใกล้กับ 1,000 นะคะ อยู่ใกล้ 10,000 หรืออยู่ใกล้ 1,000 นะคะ อยู่ใกล้ 10,000 นะคะ เพราะฉะนั้น 7,000 ก็จะเปลี่ยนเป็น 10,000 บวกกับ 60,000 ก็จะกลายเป็น 70,000 นะคะ ค่าประมาณเต็มหมื่นของจำนวนนี้ก็คือ 670,000 นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูค่าประมาณเต็มแสนจากจำนวน 667,867 บ้าง ถ้าเป็นเต็มแสนพิจารณาที่หลักหมื่นนะคะ ตอนนี้หลักหมื่นมีค่าอยู่ 60,000 60,000 เกินครึ่งหนึ่งไปแล้วนะคะ ใกล้มาทางหลักแสน เพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็มแสนของจำนวน 667,867 ก็คือ 700,000 นะคะ มาดูหลักล้านกันบ้างนะคะ หลักล้านของ 667,867 ถ้าเป็นหลักล้านให้พิจารณาที่หลักแสน ตอนนี้มีอยู่ 600,000 นะคะ 600,000 อยู่ใกล้กับ 1 ล้าน เพราะฉะนั้นค่าประมาณเต็มล้านของจำนวน 667,867 ก็คือ 1 ล้านนะคะ เอานะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับค่าประมาณเต็ม 10 เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน และเต็มล้านไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีงานมาให้นักเรียนลองทดลองทำดูนะคะ จากจำนวนที่คุณครูกำหนดให้คือ 2,576,479 นะคะ ให้นักเรียนหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน เต็มล้านนะคะ จากจำนวนที่คุณครูกำหนดให้ข้างบนนะคะ ทำเหมือนที่คุณครูสอนในคลิป ให้ทำลงในสมุดแล้วถ่ายรูปมาส่งคุณครูนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนักเรียนสามารถไปศึกษาดูได้จากในหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ ในหน่วยการเรียนที่ 1 เกี่ยวกับค่าประมาณนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพ ช่วงนี้นะคะเรามีเชื้อไวรัสโควิดระบาดเยอะขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ก็ให้นักเรียนช่วยกันดูแลตัวเอง ป้องกันตัวเองด้วยการ ล้างมือบ่อยๆ จะไปไหนก็ให้สวมแมสนะคะ แล้วก็อย่าออกไปข้างนอกถ้าไม่จำเป็นสำหรับคลิปนี้คุณครูก็คงขอจบการสอนเพียงเท่านี้ เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ